วิธีติดตั้ง สิบสาม ฟอนต์ไทย ใช้ฟรี ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ ฟอนต์ไหนใช้ทำงานแล้วไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ล่ะ พอมาทำธุรกิจนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่จะมองข้ามไม่ได้ เพราะไม่ใช่ทุกฟอนต์ที่อนุญาตให้นำไปใช้งานทางธุรกิจได้ แต่มี สิบสาม ฟอนต์แห่งชาติชุดนี้ครับ สามารถนำไปใช้ได้ ทำไมมันถึงเรียกว่าฟอนต์แห่งชาติ ฟอนต์ชุดนี้นะครับเกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของกรมทรัพย์สินทางปัญญา กับสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ จัดประกวดออกแบบฟอนต์ภาษาไทยขึ้นมา ผลก็คือออกมาเป็น สิบสาม ฟอนต์ที่ชนะเลิศนะครับ ได้รับการบรรจุเป็นฟอนต์แห่งชาตินั่นเอง โดยทั้ง สิบสาม ฟอนต์นะครับประกอบไปด้วย สารบัญ จมรมาน ครับ ศรีศักดิ์ นิรมิต Charm of เอ ยู โคชสาร แปดกรกฎาคม มะลิเกรดหก จักรเพชร ใบจามจุรี กอหอ และฟ้ากว้าง ส่วนขั้นตอนการติดตั้งฟอนต์นะครับก็ทำได้ง่ายๆเลย สำหรับขั้นตอนการติดตั้งนะครับมันก็จะเหมือนการติดตั้งฟอนต์ทั่วไป โดยเริ่มจากการไปดาวน์โหลด สิบสาม ฟอนต์นี้จากเว็บ โอ อี อาร์ ดอท เลิร์น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แล้วค้นหาคำว่าฟอนต์ฟรี เลือกไปที่รวม สิบสาม ฟอนต์ฟรีมาตรฐาน ฟอนต์มาตรฐานราชการไทย หรือคลิกลิงก์ตรงรายละเอียดใต้คลิปก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ไฟล์ zip มา แตกไฟล์ด้วยการคลิกขวา เลือก extract all หรือ extract here หรืออะไรก็ตาม จากนั้นนะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์ฟอนต์ซ้อนอยู่อีกที เปิดเข้าไปอีกนะครับ ก็จะพบกับไฟล์ฟอนต์สกุล .ttf อยู่ ห้าสิบ ไฟล์ ถ้าต้องการจะติดตั้งทั้งหมดนะครับ ก็กด Ctrl บวก A เลือกทุกไฟล์ คลิกขวา กด install พอแถบการติดตั้งรันเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสามารถนำไปใช้งานได้ทันที เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ฟอนต์แห่งชาตินี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไหนๆนะครับแล้วก็จะเอาของเขาไปใช้แล้วเนี่ย เรามาดูที่มาที่ไปกันหน่อยดีกว่า ว่าฟอนต์แห่งชาติเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง ถ้าพูดถึงฟอนต์ภาษาไทยนะครับ หลายคนเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับชุดฟอนต์อังสนานิว เบเรียนิว คอเดียนิว และยูโครเชีย ยู พี ซี ซึ่งแต่เดิมนะครับหนังสือราชการไทยเนี่ยมักจะใช้ฟอนต์อังสนานิวเป็นหลัก แต่ปัญหาก็คือชุดฟอนต์ที่เราคุ้นเคยกันนี้เนี่ยมันมีให้ใช้งานเฉพาะบน Windows เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้รองรับระบบปฏิบัติการอื่นๆ จึงทำให้มีนักพัฒนาไทยหลายคนเนี่ยทำฟอนต์ไทยออกมาเพื่อให้ใช้ฟรีกันบ้าง จำหน่ายกันบ้าง แต่เรื่องนี้นะครับชัดเจนขึ้นโดยในวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศให้หน่วยงานราชการใช้ชุดฟอนต์สารบัญแทนอังสนานิว รวมทั้งบรรจุให้ฟอนต์ทั้ง สิบสาม ชุดเนี่ยเป็นฟอนต์แห่งชาติ ด้วยเหตุผลที่ว่า ในปัจจุบัน ส่วนราชการเนี่ยมีการใช้ฟอนต์อย่างหลากหลาย ไม่ได้มีมาตรฐานในเอกสารทางราชการ อีกทั้งการใช้มาตรฐานฟอนต์ของบริษัทเอกชนที่ผูกขาดลิขสิทธิ์เนี่ย มันอาจมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ซึ่งผลของประกาศนี้นะครับ นอกจากจะทำให้ชุดฟอนต์สารบัญเนี่ยกลายเป็นฟอนต์ราชการใหม่แล้ว ชุดฟอนต์แห่งชาติทั้งหมดยังเป็นสมบัติของชาติ ที่ใครเนี่ยก็สามารถหยิบไปใช้งานกันได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของอีกด้วยครับ